สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาต่อใน อี พี ที่สองนะครับ ในเรื่องของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร นะครับ อ่านักเรียนดูนะครับในนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณา นะครับ พิจารณา การหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรด้วยการเขียนกราฟของแต่ละระบบสมการบนระนาบบนระนาบโดยใช้แกนคู่เดียวกันดังตัวอย่างต่อไปนี้ นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกกำหนดให้ สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับสามในสมการที่หนึ่ง นะครับ ก็คือสมการนี้อันนี้สมการที่หนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสอง เป็นสมการที่สอง นะครับ ซึ่งทั้งสองสมการนี้นะครับ เราเอามาเขียนกราฟ ได้รูปแบบ ตามนี้นะครับ ซึ่ง การที่เราจะได้กราฟเนี่ย เรา เคยทำมาแล้วใน อี พี ที่หนึ่ง ก็คือในการสร้างตาราง นะครับ ว่า สมการ สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับสามเนี่ยมันได้กราฟ เส้นสีน้ำเงินได้อย่างไร แล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสองเนี่ยได้กราฟเส้นสีชมพูได้อย่างไร ก็คือเราก็เคยไทยเคยทำมาแล้วใน อี พี ที่หนึ่ง ก็คือการสร้างตารางแล้วก็เอาไปแทนในสมการ นะครับ ซึ่ง จาก อันนี้ที่เขาให้เราดูเนี่ย นะครับเขาบอกว่าจากกราฟเนี่ย จะเห็นว่ามีคู่อันดับมากมายที่เป็นคำตอบของสมการ สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับสาม ก็คือเส้นกราฟสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีคู่อันดับอีกมากมายที่เป็นคำตอบของระบบสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสอง คือเส้นสีชมพูเส้นนี้ แต่เขาบอกว่าเนื่องจากกราฟของสมการทั้งสองเนี่ยเป็นเส้นตรงสองเส้นซึ่งตัดกันที่จุดหนึ่งศูนย์ อ่าจุดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็คือจุดนี้ นะครับ เพียงจุดเดียวแสดงว่ามีคู่อันดับเพียงคู่เดียวคือคู่อันดับหนึ่งศูนย์ ที่เป็นคำตอบของทั้งสองสมการก็คือพูดง่ายๆว่า มีคู่อันดับ นะครับอยู่หนึ่งคู่ที่เหมือนกันทั้งสองสมการนั่นเอง นะครับก็แสดงว่ามันเป็นคำตอบทั้งสองสมการ ดังนั้นระบบสมการ นะครับนี้จึงมีคำตอบเพียงคำตอบเดียว นะครับเพียงคำตอบเดียวเท่านั้น นะครับก็คือหนึ่ง ศูนย์ นะครับ อ่าต่อไป อันที่สอง นะครับอันนี้ให้นักเรียนจำรูปแบบกราฟให้ดีนะ จำให้ดูดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาสรุปตอนตอนท้ายอีกทีหนึ่ง นะครับต่อไปอันที่สอง เหมือนเดิมครับคำกำหนดให้ x ลบ สอง y เท่ากับหนึ่งเนี่ยเป็นสมการที่หนึ่ง อ่า แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับ สอง เป็นสมการที่สอง ซึ่งทั้งสองสมการนี้เอามาเขียนรูปแบบกราฟ ซึ่งถ้านักเรียนมองเนี่ยจะเห็นว่าสมการที่สองกับสมการที่หนึ่งเนี่ยจะมีเส้นกราฟที่เป็นเส้นเดียวกันนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเรามองนี่คือมันทับกันนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าจากกราฟเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามีคู่อันดับมากมายที่เป็นคำตอบของ สอง เอ็กซ์ x ลบ สอง วาย เท่ากับหนึ่ง แล้วก็มีคู่อันดับมากมายที่เป็นคำตอบของสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับสอง แต่เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่า อ่า นี่นะ แต่เขาบอกว่าเนื่องจากนี่นะครับที่ครูทำดอกจันไว้ให้นะ ที่ทำดอกจันดูนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากกราฟของสมการทั้งสองเส้นเป็นเส้นตรงสองเส้นซึ่งทับกัน หรือเป็นเส้นตรงเดียวกันอ่าเส้นตรงสองเส้นซึ่งทับกันหรือเป็นเส้นตรงเดียวกัน แสดงว่าคู่อันดับนะครับ ทุกคู่อันดับที่พิกัดของจุดบนเส้นตรงที่ทับกันนี้เป็นคำตอบของทั้งสองสมการ เขาบอกว่าดังนั้นนี่ระบบสมการนี้จึงมีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะครับ โดยทุกคู่อันดับที่เป็นคำตอบต้องสอดคล้องกับสมการ x ลบ สอง วาย เท่ากับหนึ่ง หรือสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับสอง ถ้าพูดง่ายๆถ้ากราฟทับกันอย่างเงี้ยแสดงว่านั่นมีทั้งสองระบบสมการทั้งสองอันก็คือหนึ่งกับสองเนี่ยต้องมีคำตอบเป็นมากมายแน่นอนคืออยู่บนเส้นเดียวกันนะครับอ่าต่อไปอันที่สามนี่ดูนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับลบหกเป็นสมการที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับสามเป็นสมการที่สอง ซึ่งทั้งสองสมการก็เขียนกราฟได้ดังนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นของสมการที่หนึ่งนะครับ เส้นสีชมพู อันนี้เป็นสมการที่ของสมการที่สอง ถ้ารูปแบบกราฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารูปแบบกราฟออกมาเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่า ระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนั่นเอง คือพูดง่ายๆ มันไม่มีจุดตัดกันนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเป็นคู่อันดับของคำตอบสมการ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย ลบกับลบหกเนี่ย มีคำตอบไหม มี มีมากมายเลยล่ะ ตามคู่อันดับนะครับ สมการที่สองก็เช่นกัน สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับสามเนี่ย อันนี้ถามว่ามีคำตอบไหม ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นคำตอบของระบบสมการ ก็คือง่ายๆ ถ้าเป็นระบบสมการเนี่ย จะต้องมีสองสมการร่วมกัน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อันเนี้ยเราจะบอกเลยว่าไม่มีคำตอบ เพราะอะไร เพราะกราฟมันไม่ได้ตัดกัน นะครับ มันไม่เกิดจุดตัด เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นคำตอบร่วมกันระหว่างสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง อันเนี้ยคำตอบร่วม คำตอบร่วมกันเนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าคำตอบร่วมมันคำตอบร่วมกันไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าระบบสมการนี้จึงไม่มีคำตอบ อ่า นะ โอเคนะ อ่า ต่อไปนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น สรุป สรุปนะครับ ครูจะสรุปจากการระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรจากกราฟนะครับ จะสรุปว่าถ้าเส้นกราฟสองเส้น หรือระบบสมการทั้งสองอันนี้นะครับ ถ้าตัดกันนะครับ ถ้ามันตัดกันจุดตัด จุดตัดอยู่ตรงไหน จุดตัดนั้นแหละก็คือเป็นคำตอบร่วมนะครับ ของระบบสมการนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ารูปแบบกราฟ ถ้ามันออกมาเป็นสองเส้นเนี่ยมันทับกัน ก็แสดงว่าระบบสมการนี้มีคำตอบมากมายนะครับ ส่วนถ้าเส้นกราฟสองเส้นไม่ตัดกัน แสดงว่าระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบ แค่นั้นเอง โอเคนะครับ อ่า ถ้า ถ้าไม่มีอะไรสงสัย งั้นวันนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตจะเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใน อี พี ต่อไปก็คือ อี พี ที่สามนะครับ อี พี ที่สาม เราจะมาขึ้นเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้วิธีโดยที่เราไม่ต้องสร้างตาราง เราไม่ต้องมาเขียนกราฟละนะครับ เพื่อประหยัดเวลา แต่ก็คือเราจะมาใช้วิธีการมาใช้คุณสมบัตินะครับ ร่วมกันนะครับ ก็คือสมการบวกกับการคูณ เอามาใช้ในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับ สวัสดีครับ